ขาย sub พวกเราครับผม ครับแล้วเราก็ฝากช็อกโกมูโจด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทีมงานไปเรื่อยๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมอุดหนุนช็อกโกมูโชนะครับผมเจอกันครับ
สถานีต่อไป สถานีแห่งความสุข ท่านผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้า ได้
ช็อกโกมูโช เวเฟอร์ผสมข้าวหอมไส้คาราเมลเคลือบช็อกโกแลต ฟิน อร่อย เติมช่วงเวลาดีๆ ให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน อร่อยได้ทุกวัน ฟินได้ทุกคน
ขอเสียงปรบมือด้วย โอ้โหเชิญทุกท่านเลยครับ พอได้ดูจอใหญ่ๆ ได้ฟังเสียงกัดชัดๆแบบนี้อยากกินตอนนี้เลยจริงๆเหมือนกัน
ก็จริงๆครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้ดูนะครับ
เอาล่ะครับ
ครับยังไม่ได้ดูเลยอันนี้ครั้งแรกครับ
เอาเหมือนกันด้วยแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าติดตามกันได้ฝากกันด้วยนะครับช็อกโกมูโชนะฮะในสื่อทั่วเลย
ใช่ครับก็เป็นคอนเซ็ปต์ใหม่ด้วยครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราจะเป็นคอนเซ็ปต์ของโฆษณาชุดที่แล้วจะเป็นคอนเซ็ปต์ของ Bad Boy
ครับ
ปีนี้ก็จะเป็น Rock Angel ของคุณเจล็อก
เจล็อกก็มาเอาละครับฝากติดตามกันด้วย
ครับคุณเจล็อก
นี่คืออันแรก แต่อย่างที่คุณเบิ้ลบอกแต่แรกแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ด้วย นะฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็เราจะมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของกาแฟ G7 นะครับคนแรกของประเทศไทย
ครับผม
กาแฟ G7 ธรรมดาปกติไม่เคยมีตัวพรีเซนเตอร์มาก่อนก็ปีนี้เราได้พรีเซนเตอร์คนใหม่มาก็อยากให้ลองไปรับชมกันดูว่าเป็นใครครับ
จะเป็นใครนะครับเชิญชมครับ
สวัสดีครับผมโจอี้ภูวสิทธิ์นะครับจากนี้ไปนะครับทุกคนจะพบกับผมในบทบาทการเป็นพรีเซนเตอร์ของกาแฟ G7 นะครับเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสผมนะครับแล้วก็ขอบคุณทางพิริยภูลนะครับที่ให้ผมมีส่วนร่วมในแคมเปญนี้นะครับผมสัญญาว่าผมจะเต็มที่กับหน้าที่นี้แน่นอนนะครับเตรียมพบกับความม่วนแบบเข้มๆไปกับกาแฟ G7 นะครับและที่สำคัญนะครับขอแสดงความยินดีกับบริษัทพิริยภูลมากๆเลยนะครับซึ่งปีนี้ก็ครบรอบ 50 ปีนะครับขอให้ยอดขายทะลุเป้าปังๆและเป็นที่รักของลูกค้าทั่วประเทศครับและอย่าลืมนะครับมาพบกับผมโจอี้ภูสิทธิ์ได้ในวันอาทิตย์ที่ 25 นี้นะครับในงานครบรอบ 50 ปีบริษัทพิริยภูลนะครับพิริยภูล Journey to the Universe ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเตรียมโชว์ไว้แน่นๆจุกๆมาเจอกันได้นะครับโดดให้ขาลากกันเลยทีเดียว
โจอี้ภูวสิทธิ์ครับโอ้โห เชิญครับ ชอบประโยคสุดท้ายมากเลยฮะโดดให้ขาลากกันไปเลย ที่แน่นอน
ก็เตรียมนะครับ ก็จะเป็นที่เซ็นทรัลคอร์ตนะครับเซ็นทรัลคอร์ต
ครับ ทำไมถึงเป็นโจอี้ภูวศิษฐ์ครับ
ที่ทุกคนทราบนะครับคุณโจอี้เป็นศิลปินที่มีความเป็นกันเองและเป็นศิลปินที่มีความน่ารักมากก็แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของเชื่อว่าทุกๆคน
ผู้จัดการนั่งเหม่อ
ก็หลังจากที่ยิ่งได้ทำงานร่วมกันแล้วนะครับ ก็จะยิ่งเห็นถึงความน่ารักและความเป็นกันเองของทางคุณโจอี้
ครับ
ครับพอผมอาจจะมีแยบๆมีบอกเล่าให้ทางเพื่อนๆฟังหรือคนอื่นฟังว่าเราได้โจอี้มาเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
ทุกคนแบบดีใจกัน happy กัน
เพราะว่าโจอี้นี่ขวัญใจเลยนะ
ขวัญใจมหาชนครับ
ใช่ไหมฮะขวัญใจมหาชนมากๆ
พี่ล่ำได้นอนยัง
ทุกเพลงเลยนะครับทำงานกับโจอี้พอร่วมงานกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
พี่ล่ำนอนพรุ่งนี้ก็ได้วันนี้
เหมือน
มางานก่อน
ไม่ได้ทำงานกับพรีเซนเตอร์ครับเหมือนทำงานกับเพื่อนมากกว่า
feel นั้นเลย
เราก็จะมีความซนๆมีความเฮฮามีความมุกมีความลูกเล่นต่างๆ
มันนี่เธอนั่นแหละได้นอนหรือยัง
ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีเป็นทั้ง TVC และเบื้องหลังการทำงานด้วยใช่ไหมครับ
อายุน้อยละล้าน
ใช่ก็จะได้เห็นถึงความว่าทำไมเราถึงรักทางคุณโจอี้
โอเคหาคำตอบพร้อมกันเชิญชมได้เลยครับ
เติมความสุขง่ายๆด้วยกาแฟ G7 ที่หอมไม่เหมือนใคร และมาสนุกกับไอเดียใหม่ๆ กับความเข้มโดนใจ ด้วยเมล็ดกาแฟคั่วบดคัดพิเศษ ผสมผสานทั้งความหอมและความเข้มอย่างลงตัว ค้นพบแรงบันดาลใจใหม่ๆทุกวันกับกาแฟ G7 หอมเข้มไม่เคยเปลี่ยน
ครับวันนี้จะมาพาไปดูเบื้องหลัง ของ G7 วันนี้นะครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆครับเราจะรู้ว่าเบื้องหลังเป็นยังไงพี่ เอานี้อะไรขึ้นมาครับ ผมจะพาไปถ่ายเบื้องหลัง อีกสักหน่อย เดี๋ยวค่อยตามไปชมกันในต่อไปทีหลังได้ว่าผมถ่ายเป็นยังไงบ้าง
เออสู สู สาวตักสาวตัก วันนี้คิดถึงตักไหม
แต่มีไม่ถึงยังไงอยู่ในนี้ ได้ครับมันไม่ยากมากเลยครับมันก็เอาแค่นิ้วตรงตามจังหวะนะครับ แล้วก็
คำถามคือมันจะรักอะไรขนาดนั้น นั่งกอดกันกลมเลยโอ้โหอะไรเนี่ย ตลกจัง
พาไปดูเดี๋ยวมีซีนนึงที่ใคร แสงไฟมัน ผมยังไม่เคยเข้ามา
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไหนได้ นะ
อ่ะ
คือเราได้ รับรองว่า
อ่ะ
ซื้อแล้วไม่
ยัง
โอ้โหวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะครับโอ้โห มีความสุขที่ได้ถ่าย โฆษณา G7 แล้วก็ได้ดื่มด่ำความหอมสดชื่นของ G7 คือผมเกิดมาชาตินี้ผมขอกิน
อ่ะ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 
G7 ตลอดชีวิตครับ ฝากทุกคนไปอุดหนุนไปซื้อเยอะๆนะครับ G7 เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อมาไว้บ้างเหมือนกันครับ มีแล้วแต่กินหมดไปแล้วไปซื้อเพิ่ม
เอาฮะนี่คือโจอี้ภูวศิษฐ์นะฮะ นี่ผมอยากจะให้เขามาอยู่ตรงนี้กับเราวันนี้จังเลยฮะ
ก็วันที่ 25 ครับ
มาแน่นอน
อาทิตย์นี้ใช่ครับ
ชอบมุกหนึ่งเขามากเลย
ครับ
ดูเบื้องหลัง
ครับ
เราอยากให้เขาดูเบื้องหลังเราบ้างไหมครับ ไม่ต้อง แล้วสำหรับสองแบรนด์นี้นะฮะในปีนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ครับก็แน่นอนคืออย่างปีที่แล้วเนี่ยครับคือของเราจะมี Choco Mucho Dreamland Tour แล้วก็มีคอนเสิร์ตไปอยู่ประมาณ 10 ครั้ง ปีนี้ก็จะมีเหมือนกันแต่ว่าเป็นคูณ 2 ครับ ก็คือเป็น G7 X Choco Mucho Dreamland Tour เพราะฉะนั้นก็คืออย่างน้อยก็จะมีคุณโจอี้กับเปเปอร์เพลนไปส่งมอบความสุขส่งมอบความสุขคอนเสิร์ตให้กับทุกคนทั่วประเทศ
ครับ ยังไงก็ฝากติดตามกิจกรรมนะครับรวมถึงติดตามพรีเซนเตอร์ของเราในครั้งนี้กันด้วย
ครับ
นี่คือไฮไลท์แรกครับมาถึง next ระยะไฮไลท์ที่ 2 ครับคืออะไรครับ
ก็วันนี้ก็จะประกาศตัวFace of พิริยภูล
Face of พิริยภูล
ครับ
คืออะไรฮะ
คือเป็นเหมือนตัวแทนของบริษัทพิริยภูลครับในการส่งมอบความสุขส่งมอบความ
นั่งนาน เด็กสมาธิสั้นเริ่มไม่ไหวแล้ว
happy ให้กับทุกท่าน
ครับผมซึ่ง Face of พิริยภูลปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เรามีใช่
เริ่มขยุกขยิกละ
ใช่
ไหมฮะเป็นใครครับ
ก็เดี๋ยวลองไปชม VTR ไหมครับ
โอเคครับเชิญชมเลยครับ และนี่คือ Face of พิริยภูลนะครับ ขอเชิญคุณเบิร์นแล้วก็เสียงปรบมือต้อนรับน้องคู่กันกันรพีพิริยภูลฮะ นี่ ให้โชว์ตัวบนเวทีก่อน โอเคครับโอเคเชิญ ตัวแล้วเชิญมาคุยข้างล่างก่อน เออ ตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกอย่างที่คุณเบิร์ตเล่าให้ฟังว่าเป็น Face of พิริยพูลคนแรกด้วย เราต้องทำยังไงบ้างฮะ
ก็ จริงๆคือแบบว่า ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆไม่รู้จะพูดว่าอะไร
โอเค งั้นย้อนไปคำถามแรกก่อนดีกว่าว่า เรากล่าวว่ารอบนี้เรารับหน้าที่นี้ละซึ่งก็เป็นหน้าที่เหมือนเป็นตัวแทนของแบรนด์เลยเหมือนกัน เราคิดว่าตัวเราเนี่ยจะทำยังไงให้แบรนด์นี้เนี่ยก้าวต่อไปในทิศทางไหนบ้าง
มาเฉย
ค่ะก็อย่างแรกเลยก็น่าจะอยากให้บริษัทพิริยพูลเนี่ยมีความเป็น
ๆมาเฉยๆ
international มากกว่านี้เพราะว่าคือเราเป็นบริษัทนำเข้าใช่ไหมคะก็จะมาจากหลายๆประเทศ
อืม
ค่ะก็เลยอยากให้มีความแบบ variety ในการสื่อสารด้วยค่ะก็คือประเด็นที่สองค่ะก็จะเป็นผ่านทางแบบเสียงเพลงค่ะก็คือ
ครับ
พวกกันเป็นคนถนัดแบบร้องเพลงอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะก็คือพอเราได้ทำเพลงออกมาแล้วก็สื่อสารแบบ ผลิตภัณฑ์ที่เราแบบทำออกมาเนี่ยก็คือมันจะมีหลาย ๆ ทางที่เราจะสื่อสารออกมาได้ผ่านทางแบบ
ครับ
MV ด้วยแล้วก็เพลงแล้วก็โฆษณาที่แบบเพลงต่อไปด้วยแล้วก็จะทำให้เหมือนแบบผู้ฟัง
อืม
อินกับสินค้า
จะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นผ่านเสียงเพลงใช่ไหมครับ เพลงนี้ มีความพิเศษยังไงบ้าง ชื่อเพลงอะไรครับ
เพลงนี้ชื่อว่าวันนี้พรุ่งนี้ตลอด
อ้าววันนี้พรุ่งนี้ตลอดไปนะครับ Today Tomorrow Forever นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมีโชว์ด้วย ไม่ได้ร้องคนเดียว
ใช่ค่ะเดี๋ยว
ร้องกับใครครับ
จะเชิญพี่ที่ Fellow Fellow ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมรับชมโชว์เลยนะครับ เพลงนี้ครับ วันนี้พรุ่งนี้ตลอดไปนะครับ จากผู้การแล้วก็ Fellow Fellow เชิญเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้เราต้องสัมภาษณ์ก่อนปะ หรือว่าเริ่มร้องเลยฮะ
ได้ งั้นเชิญน้องผู้กันตรงกลางนะ
ตรงกลางฮะ
อ่า
ชีวิตที่ไม่มีเธอมันเป็นยังไง ฉันจำไม่ได้มันผ่านมันได้ยังไง โลกที่แสนธรรมดาตัวคนเดียว ในวันนี้ได้มีเธอเข้ามาเกี่ยว
โอ้ย
ไป หมดแล้วเพราะเธอ
อ่ะดูอันนี้ก่อน
ลืมตาขึ้นมารู้แล้วต้องทำเพื่อใคร ได้ไหมฉันมีเธอต่อจากนี้ไป จากวันนี้ขอให้เธอได้มาเคียงจะ วันนี้ไกลแค่ไหนก็ไม่เกี่ยว แค่มีเธออยู่กับฉัน อยู่ด้วยกัน วันนี้พรุ่งนี้หรือวันไหนจะขอรักเธอไม่เปลี่ยนไป ขอบคุณโลกนี้ที่กำหนดเรื่องราวให้เราได้มาพบกันพรุ่งนี้หรือวันไหน ฉันก็จะไม่มีวันเปลี่ยนไป วันนี้พรุ่งนี้ตลอดไปจะมีแต่รักเธอมากกว่าเดิม
ผู้จัดการคิดอะไรอยู่นะ ผู้จัดการคิดอะไรอยู่
เป็นยังไง ฉันและเธอสบตากันไง โลกมันสวยงามเมื่อเธอเดินเข้ามาเปลี่ยนความเหงาเป็นความสุขในพริบตา แค่มีเธออยู่กับฉัน อยู่ด้วยกัน
วันนี้พรุ่งนี้หรือวันไหนจะขอรักเธอไม่เปลี่ยนไป ขอบคุณโลกนี้ที่กำหนดเรื่องราวให้เรามาได้พบกันพรุ่งนี้หรือวันไหน ฉันก็จะไม่มีวันเปลี่ยนไป วันนี้พรุ่งนี้ตลอดไปจะมีแต่รักเธอมากกว่าเดิม
ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ
วันนี้พรุ่งนี้หรือวันไหน ฉันก็จะไม่มีวันเปลี่ยนไป วันนี้พรุ่งนี้ตลอดไปจะมีแต่รักเธอมากกว่าเดิม วันนี้พรุ่งนี้หรือวันไหน ฉันก็จะไม่มีวันเปลี่ยนไป วันนี้พรุ่งนี้ตลอดไปจะมีแต่รักเธอมากกว่าเดิม
ว้าวนะฮะเอาเสียงกับผู้การและเฟลโลเฟลโล เดี๋ยวเชิญคุณเบิร์ตเลยนะครับ
ฟังกันไปแล้วครับเพลงวันนี้พรุ่งนี้และตลอดไปก็เป็นเพลงที่เป็นของขวัญนะครับครบรอบ
ครับ
50 ปีของบริษัทพิริยพูล
ครับ
ก็ จะรับฟังกันได้ก็วันนี้เป็นที่แรกนะครับที่เอามาเปิดให้ฟังก็ฟังสดๆร้อนๆเลยครับเพิ่งอัดกันไปเมื่อวันที่
วัน ครับ
19 ที่ผ่านมาครับก็วันนี้ก็เป็นที่แรกที่ก็
เอาละครับ ครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากวันนี้วันนี้ kick off หลายอย่างมากเลยรวมถึงเพลงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่านอกจากโปรเจกต์ Face of Career Pool แล้วเห็นว่ามีโปรเจกต์ที่เราจะใช้เสียงเพลงในการสร้างความสุขแล้วก็นำเสนอเรื่องราวนี้เป็นโปรเจกต์อะไรครับ
ที่ by Nescafe Gold นะครับก็คือเราจะนำคือ เนสกาเฟ่เนี่ยมันมาจากที่ของเทียฟูมาจากทั่วโลก
ครับ
เรามีเนสกาเฟ่มาจาก อเมริกาจากเยอรมันจากอังกฤษจากสวิสจากเกาหลีจากญี่ปุ่นจากออสเตรเลีย
ครับ
มาทั่วโลกไปหมดเราก็เอาตัวคอนเซ็ปต์ World Coffee มา represent แล้วโดยที่เอาดนตรีเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
ครับก็โดยที่จะจัดในเรื่องของการ อีเวนท์ที่เกี่ยวกับการจิบกาแฟ taste กาแฟชิมกาแฟแล้วก็มีดนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็จะได้พี่ๆ fellow ที่จะมาร่วมกันในโปรเจกต์นี้ครับ
ยาวๆเลย
ก็น่าจะไปทั่วประเทศนะครับ10 ประเทศ
ครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับเรามี VTR ที่เกี่ยวกับแคมเปญนี้มาให้ได้ดูกันด้วยนะครับยังไงเชิญชมเลยครับ นี่แหละฮะแคมเปญของเราครับ World of Coffee นะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณทั้งผู้การแล้วก็ Fellow Fellow ด้วยนะครับแล้วเราจะเริ่มที่แรกที่ไหนยังไงนี่บอกกันได้หรือยังฮะ
อยากเข้าห้องน้ำสินะ
ก็ตอนนี้กำลังวางโปรแกรมอยู่ครับวาง schedule อยู่ก็คือว่าเร็วๆนี้ครับก็ในช่วงของ
ครับ ครับ
แผนก็คือในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยก็จะมามีประมาณ10ที่ แล้วก็ในครึ่งปีหลังก็ประมาณสัก10ที่
ครับผมถ้าใครบอกว่าไม่ได้ฟังเพลงไม่จุใจนะอยากจะบอกว่าเดี๋ยวคุณสามารถเจอกับผู้การแล้วก็ Fellow Fellow ได้ที่เซ็นทรัลคอร์ตนะฮะหลังจากที่จบกิจกรรมนี้เลย
ใช่ครับใช่ ก็คืนนี้ยาวไปครับ
อยากไปเลยนะฮะไปต่อกันได้นะครับเอาละครับมาถึงไฮไลท์สุดท้ายครับของ Make Career Pool นะครับคุณเบิร์ตครับไฮไลท์สุดท้ายคืออะไรครับ
เรามีปีนี้ก็อย่างที่เรียนครับที่เรามีกาแฟก็มี G7 ไปแล้วมีชิปไปแล้วมีเนสกาเฟ่ไปแล้วก็ปีนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์แรกของเรานะครับเรื่องของ
ครับ
Friend of Tchibo
โปรเจกต์แรกของปีนี้เลย
เป็นครั้งแรกครับครั้งแรกของที่เคยมีมา
โอเคครับ
ก็ชิโบเป็นกาแฟพรีเมียมนะครับของจากประเทศเยอรมันก็ถ้าเกิดเราไปประเทศเยอรมันก็จะเห็นแบรนด์ชิโบนี้ทั่วประเทศ
ครับ
ครับก็เราก็พยายามหาคนที่จะมาเป็นร่วมแคมเปญนี้ที่ มีความสามารถสื่อสารความเป็นพรีเมียมของกาแฟตรงนี้ได้
ครับเอาละครับซึ่งแคมเปญ Friend of Tchibo นี้นะครับจะมีใครกันบ้างเชิญชมครับ และนี่คือแคมเปญ Friend of Tchibo ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ผมชอบมากเลย ซึ่งเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ตัวเอง ด้วยนะฮะ โอเคแต่ว่าแคมเปญนี้ไม่ได้มีผมคนเดียวนะครับมีอีกหนึ่งคนนะส่งเสียงต้อนรับโอพี่จีนหน่อยแล้ว เจอตรงนี้เลยครับตรงกลางเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวถามคุณเบิ้ลก่อนนะครับว่าแคมเปญนี้เนี่ย Friend of Tchibo เนี่ยเขามีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้างครับ
คือ อย่างที่เรียนเมื่อกี้นะครับคือตัวกาแฟชิโบะเราเป็นกาแฟที่พรีเมียม
ยุกยิกละ
ฉะนั้นเราหาบุคคลที่เสาะหาบุคคลที่มีความสามารถ represent ตัวแบรนด์นี้ได้ตัวความพรีเมียมนี้ได้ก็ลองดูทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
ครับ
ทำไมถึงเป็นผมสองคนครับ
ตักเปียเมาตักเปียเมา
ดูก็ represent ความ พรีเมียมในระดับของกาแฟครับแล้ว
พจกกับ
ก็ยังจะมีเข้ามาอีกนะครับก็จะมี
สาวตักเมา
friend เราก็จะมีการ
เก็บหลักฐานนะคะ
เสาะหา Friend of ชิโบเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ
มีมาเพิ่มเรื่อยๆเราสองคนเป็นสองคนแรกนะฮะถามโอบเลยครับเป็นยังไงบ้างครับได้มาเป็น
ยังไม่หยุดเมา
Friend of Tchibo วันนี้ฮะ
ดีใจนะครับเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับก็ไม่คิดว่าตัวเองจะพรีเมียมขนาดนี้นะครับผมแซวเล่นนะครับผมครับผมก็ขอบคุณทางพิริยะพูลมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสผมนะครับผมขอบคุณมากครับ
เจตักเมาออกรถมาก
ครับโอบ
ครับ
สัมภาษณ์พี่หน่อยดิพี่ สัมภาษณ์ตัวเองพี่เขินว่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแคนครับชื่อแคน
อ๋อวันนี้มาในนาม Friend of ชิโบะใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ครับคุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่ได้เป็น Friend of ชิโบะครับ
โอ้วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ
ครับผม
ขอแค่อย่างเดียวนะฮะ
ครับ
โอ้รับงานแสดงพอไม่ต้องรับงานพิธีกรแล้วแหละ
อ๋อครับผม
พี่เริ่มน่ากลัวเหมือนกันดีใจครับดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Friend of Tchibo นะครับแล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้
ครับ
เออ
เดี๋ยวรอดูเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับชิโบอีกแน่นอนนะครับ
เออเคน
ครับ
นี่นะฮะ โอเค แล้วผมก็งงเองนะเนี่ยผมต้องสัมภาษณ์ยังไงต่อเนี่ยหรือว่า
เริ่มอยู่ไม่สุข
ยังไงต่อโอเคครับให้คุณเบิ้ลฝากถึงแคมเปญ Friend of Tchibo เลยครับ
ครับก็ ในข้อมูลตัว Friend of ชิโบก็เรากำลัง kick off นะครับก็ตอนนี้เรามี คนมามีสมาชิกมาร่วมแคมเปญแล้วอยู่2ท่านก็จะมีเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆก็สามารถติดตามข้อมูลข้อสารว่าจะมีกิจกรรมอะไรหรือจะมีงานอะไรต่างๆได้ทาง Facebook ของบริษัทพิริยะพูลก็จะมีการอัปเดตข้อมูลให้ทราบอยู่ตลอดครับ
ครับเอาละฮะและนี่คือทั้งหมด3ไฮไลท์ของเรานะครับสำหรับ Next พิริยะพูลในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณเบิ้ลแล้วก็ ทางโอบด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญนั่งพักก่อนได้เลยนะฮะ เอาละครับ เรียบร้อย ทราบแล้วว่าในปีนี้ Next Pilipool เรามีไฮไลท์อะไรพิเศษบ้างนะครับ เอาละครับ คราวนี้มาถึงเวลาเปิดงานครบรอบ 50 ปี Journey to the Universe นะครับของทางพิริยพูลครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการเปิดงานแน่นอนวันนี้เรามีโชว์สุดพิเศษนะครับ รวมถึง star ซึ่งเป็นหนึ่งใน Universe ของพิริยพูลนะครับ ซึ่งพิธีเปิดอย่างเป็นทางการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามกัน
อย่าตัด
แต่วันนี้มีโชว์สุดพิเศษวันนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับโชว์สุดพิเศษของเราวันนี้ครับผม
โอ้ย ทุกคน ไปก่อนนะทุกคน